สวัสดีค่ะคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มสวัสดีเจ้าของ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเดิมๆก็เป็นสุนัขอายุประมาณ 3 เดือนก็มาถ่ายพยาธิทำวัคซีนเป็นวัคซีนรวมแล้วก็หยอดยาป้องกันปรสิตหลังจากอาบน้ำเล็มขนมาเสร็จพันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ปอมสีขาว ซึ่ง สุนัขพันธุ์ปอมก็จะมี โรคที่เป็นโรคประจำพันธุ์อยู่ หลังจากที่ฉีดวัคซีนเสร็จวัคซีนก็จะเป็นวัคซีนรวม5โรคก็มีตัวลำไส้อักเสบ โรคฉี่หนูตับอักเสบ
ค่ะ โรคหัดสุนัข
หัดสุนัข
หลอดลมอักเสบอ่า
หลอดลมอักเสบ หลังจากนี้ถ้าเราฉีด วัคซีนรวมเสร็จก็จะเป็นวัคซีนพิษสุนัขบ้า2เข็ม
ใช่ค่ะ
โดยเฉลี่ย สุนัขก็รับวัคซีนครบตามโปรแกรมอายุประมาณไม่เกิน5เดือน6เดือนเนาะ
ใช่ใช่ค่ะบางตัวก็จะครบตอนสัก4 เดือนค่ะประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มทำตั้งแต่อายุ2 เดือนแล้วก็ไต่ไปเรื่อยๆทุก2 อาทิตย์นะคะจำนวนประมาณ5 เข็ม5 ครั้งก็อายุ ที่เสร็จนะคะก็จะประมาณสัก4 เดือน4 เดือนครึ่งค่ะก็จะเรียบร้อยทุกเข็มหลังจากนั้นเราก็จะนัดเป็นฉีดปีละ1 ครั้งนะคะรวม6โรคประจำปีค่ะบางท่านก็จะสงสัยว่าเราควรฉีดวัคซีนไหมทุกปีก็ตอบได้เลยตรงนี้ว่าควรฉีดกระตุ้นวัคซีนทุกปีนะคะเพราะว่า โรคต่างๆเหล่านี้ยังระบาดอยู่ตามในสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในสุนัขที่ไม่ได้รับวัคซีนก็ยังมีเชื้อไวรัสเหล่านี้ที่จะสามารถติดสู่สุนัขเราได้หากลงไปเดินตามพื้นตามดินอะไรแบบนี้หรือว่าไปเลียรับสิ่งพวก เชื้อโรคเข้ามาสู่ทางเดินอาหารลำไส้ค่ะ
ซึ่งสำหรับปอมนี้ก็จะเป็นพันธุ์หนึ่งที่มีขนหนาเรื่องปัญหาตามมานอกจากพวกวัคซีนก็จะเป็นเรื่องของ โรคผิวหนังซึ่งโรคผิวหนังในปอมนี้ถ้าเราในมุมของช่างตัดขนก็ถ้าอยู่ในช่วงที่ขนแท้เขายังไม่ขึ้นก็เล็มๆขนที่หลอมแหลมออก
ค่ะ
ก็คือยังไม่ควรที่จะจัดเต็มไถเกลี้ยงแต่ว่าการไถเกลี้ยงบางทีมันก็ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ขนไม่ขึ้น
อืม ค่ะ
เพราะเราก็มีเคยมีตัวที่เราไถเกลี้ยงแต่ขนก็คือกลับมาเต็มทุกครั้งทุกๆ 3 เดือน
อืม อืม
แล้วก็โรคที่เป็นโรคทางพันธุกรรมที่คุณหมอพูดบ่อยๆคือเป็นโรค black skin ใช่ไหมคะที่ขนไม่ขึ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า alopecia X มันก็คือเป็นโรคที่อยู่ในพันธุกรรมนะคะของแต่ละตัวของปอมแต่ละตัวไม่ใช่ทุกตัวจะเป็นนะคะแล้วก็ไม่ได้แปลว่าการตัดขนสั้นเนี่ยไปตัดกับช่างแล้วขนไม่ขึ้นแล้วก็จะเป็นเพราะว่าการตัดขนนะคะอาจจะเป็นที่ตัวเขาเป็นเจเนติกพันธุกรรมของเขาที่มีโรคเหล่านี้อยู่ในตัวแล้วก็คืออาจจะมีสิ่งกระตุ้นหลายๆอย่างทำให้เขาแสดงอาการของโรคขึ้นมาได้นะคะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอสิ่งที่เราแบบเหมือนกับเก็บประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเก็บสถิติเป็นเรื่องราวที่สามารถนำมาทอล์กนำมาแสดงความคิดเห็นกันได้ก็สำหรับท่านใดที่เลี้ยงพันธุ์ปอมก็อย่าลืมแปรงขนทุกๆวันเพราะว่าขนที่หมดอายุขนที่หลุดร่วงก็จะทำให้ มันร่วงหล่นตามบ้านอาจจะทำให้บ้านที่อยู่อาศัยแบบสำหรับท่านใดที่ไม่ชินอาจจะมองว่ามันเป็นปัญหาแต่ถ้าหากว่า เราป้องกันโดยการหวีขนแล้วก็เก็บเส้นขนออกทุกวัน หวีขนทุกวันแล้วก็อาบน้ำทุก1สัปดาห์ต่อครั้งก็จะทำให้เราได้น้องหมาขนที่มีขนสลวยแล้วก็ไม่เป็นปัญหาการร่วงหล่นของเส้นขนตามโซฟาตามบ้านคนที่แพ้ก็จะได้สามารถอยู่ร่วมกันกับสัตว์เลี้ยงที่ท่านรักได้ซึ่งวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มที่ให้อาจจะมาทอล์กกันให้ความรู้ให้แนวทางความคิดเห็นสำหรับท่านใดที่เลี้ยงพันธุ์นี้ถ้าเห็นต่างอย่างไรก็สามารถที่จะแชร์เพื่อให้น้องหมา
ค่ะ
ท่านใดที่เลี้ยงน้องหมาเนี่ยมีแนวทางในการเลี้ยงน้องปอมได้สวยงามแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคลินิกอันยองขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านและที่สำคัญขอบคุณเจ้าของที่มาใช้บริการในอันยองของเรานะคะสวัสดีค่ะ